การออกมาแสดงความคิดเห็นของคุณเท้งล่าสุดเนี่ยก็กลายเป็นดราม่าเฉยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการแนะ ให้ไปปราบสแกมเมอร์อันนี้มันจะเป็นการกดดันกัมพูชาที่ตรงจุดมากกว่าหรือการบอกว่าสู้รบกับกัมพูชานี่มันเป็นแค่การเดินอ้อมปัญหาให้ใช้กำลังทหารอย่าให้เกินขอบเขตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็มีทั้งเฮียชูหมอวรงค์แล้วก็ พี่เต้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะเดี๋ยวขอพาไปที่คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก่อนเลยที่บอกว่านักการเมืองหยุดหาเสียงการเมืองมีฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านนะ โดยปกติฝ่ายรัฐบาลทำอะไรฝ่ายค้านต้องคอยแย้งไม่เห็นด้วยในช่วงนี้ที่นายกอนุทินทิ้งการเจรจาแล้วก็ให้รบปะทะกับเขมรนี่ได้ใจประชาชนแล้วก็มีฝ่ายค้านอย่างคุณเท้งพรรคประชาชนบอกว่าต้นตอการปะทะครั้งนี้และทุกครั้งเนี่ยเกิดจากคุณเซนต้องการปกป้องสแกมเมอร์ล่าสุดที่ปปง.อายัดเงินหมื่นล้านของเบนสมิธก๊กอานยิมเลียกเฉินจื้อที่เพิ่งเกิดขึ้นไปหยกๆคุณเท้งยังบอกว่าฮุนเซนเนี่ยเบี่ยงประเด็นพลิกสถานการณ์ที่โลกล้อมกัมพูชาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยให้กลายเป็นโลกมาล้อมไทยที่รังแกรุกรานประเทศที่อ่อนแอกว่าแล้วก็สรุปว่าให้หยุดเดินอ้อมต้องพุ่งเป้าสู่แกนกลางปัญหาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสหยุดชนชั้นนำที่หากินบนความเดือดร้อนของประชาชนหยุดสร้างสงครามเพื่อกลบเกลื่อนอาชญากรรมที่ตัวเองเป็นคนก่อโดยใช้เลือดเนื้อของทหารและประชาชนเป็นตัวประกัน ท่อนนี้คือสิ่งที่คุณเท้งพูดอ่ะใครเห็นด้วยยกมือขึ้นแต่ก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยเช่นคุณชูวิทย์และหนึ่งที่บอกว่านี่คือสิ่งที่นักการเมืองอย่างเท้งพยายามจะหาเสียงซะมากกว่า หยุดความเห็นและตั้งสมมุติฐานที่แตกต่างซะก่อนเพราะมันไม่ใช่เวลาหาเสียงหรือขัดแย้งกันเองณเวลานี้ ประเทศต้องการความสามัคคีอันแน่วแน่ในเมื่อกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มยิงมาก่อนภาวะผู้นำอย่างอนุทินขณะนี้ไม่มีทางเลือกมากนักนอกจากย้ำว่าปกป้องอธิปไตยแม้เข้าใจได้ว่าสงครามจะสร้างวีรบุรุษให้นักการเมืองใช้ในการหาเสียงแต่มันย่อมไม่ใช่เวลาที่จะมาท้วงติงเพราะมันเป็นเวลาที่จะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อต้านผู้บุกรุกรานอธิปไตยซะก่อนพรรคประชาชนในสมัยพิธาหาเสียงก็บอกประชาชนว่าไม่มีการรุกรานประเทศที่อยู่ใกล้ๆกันมันไม่มีทะเลาะกันแล้วบางประเทศไม่ต้องมีกองทัพแล้วด้วย สิ่งที่พิธาพรรคก้าวไกลเคยพูดไว้กับตอนนี้ที่เท้งพรรคประชาชนเพิ่งพูดไปผมว่า ผมคือเฮียชูบอกว่า หยุดพูดก่อนดีกว่าเป็นเวลาที่นักการเมืองควรปิดปากไว้และปล่อยให้ทหารทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตย ในขณะที่อีกคนค่ะ นั่นก็คือคุณหมอวรงค์ คุณหมอวรงค์ก็ พูดถึงประเด็นที่คุณเท้งพูดไว้เช่นกันนะคะ คุณหมอบอกว่าเท้งไม่สบายหรือเปล่า อยู่ๆนายเท้งก็ออกมาพูดว่าการสู้รบครั้งนี้เกิดจากปัญหาที่ทางการไทยไปยึดทรัพย์เครือข่ายสแกมเมอร์ที่ใกล้ชิดฮุนเซนและเป็นการเข้าทางฮุนเซนรวมทั้งวิจารณ์ที่นายกอนุทินบอกว่าไม่มีการเจรจาปัญหาเรื่องการเจรจาหยุดยิงกลางคันเหมือนสมัยภูมิธรรมคนไทยไม่ยอมแน่ๆดังนั้นเราจะหยุดยิงต่อเมื่อเราได้ยึดคืนดินแดนเป้าหมายและถือโอกาสทำลายศักยภาพทางทหารไม่ให้เขมรมาสร้างปัญหาต่อไทยเราหลังจากนั้นค่อยมาเจรจาได้ สิ่งสำคัญที่นายเท้งมาบอกว่าการรบครั้งนี้เข้าทางฮุนเซนเพราะปัญหาเกิดจากการที่ไทยเราเนี่ยไปยึดผลประโยชน์ของโครงข่ายสแกมเมอร์ที่ใกล้ชิดฮุนเซน คุณหมอบอกงงมากคุณหมอวรงค์งงมากกับตรรกะนี้ คุณหมอต้องถามว่า นายเท้งคิดได้เพียงแค่นี้หรือ คุณไม่รู้จักการเชื่อมปัญหาที่คาราคาซังจากสงคราม5วันรอบที่แล้วที่แม่ทัพกุ้งยึดคืนมาได้11จุดหลังจากหยุดยิงแบบเร่งด่วนสมัยนายภูมิธรรมหรือแม้แต่มีการลงนามสนธิไม่ใช่สนธิลงนามสัญญาสันติภาพช่วงตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีโดนัลด์ทรัมป์เป็นสักขีพยานชายแดนไทยก็มีปัญหากระทบกระทั่งมาตลอดจนทหารไทยเสียขาที่7รวมทั้งพื้นที่หลายแห่งที่ไทยเรามีปัญหากับเขมรตลอดเช่นปราสาทตาควายปราสาทคณาบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหรือพื้นที่จังหวัดตราดที่เขมรสร้างคาสิโนรุกล้ำเขตแดนไทยซึ่งปัญหาอ้างสิทธิ์ส่วนใหญ่เกิดจากแผนที่1:200,000 ที่ฝ่ายไทยเนี่ยไม่ยอมรับและไม่เคยลงนามรับรองแต่เขมรยึดถือมาตลอดแต่จู่ๆที่นายเท้งมาอ้างว่าการรบครั้งนี้เข้าทางฮุนเซนเรื่องสแกมเมอร์นายเท้งไม่รู้หรือว่าฝ่ายเขมรเป็นฝ่ายยิงไทยก่อนแต่ที่ตลกมากที่คุณมาเสนอทางออก3ข้อซึ่งประกอบไปด้วยการใช้กำลังทหารให้ตรงเป้าหมายซึ่งมันก็คือการรบนั่นเองการใช้การทูตสื่อสารชาวโลกและทำลายแหล่งสแกมเมอร์ซึ่งช่วงแรกข้อเสนอของคุณผมคิดว่าสังคมรับได้แต่มาครั้งล่าสุดที่คุณมามองว่าปัญหาเกิดจากสแกมเมอร์และกำลังเข้าทางฮุนเซน ผมคิดว่าคุณสับสนคุยอะไรไม่รู้เรื่องความคิดย้อนแย้งจับประเด็นไม่ค่อยได้เสนอแบบมีปากแล้วอยากพูดถ้ามองอีกมุมคุณต้องการด้อยค่าทหารและรัฐบาลที่เปิดการสู้รบแต่ทางออก3ข้อของคุณมันก็ย้อนแย้งจนต้องถามว่าคุณไม่สบายหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามจากคุณหมอวรงค์ส่วนพี่เต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์สั้นๆเลยนะคะไม่มีอะไรมาก เท้ง ท่านโลกสวยเหลือเกินถ้าคุยกันรู้เรื่องคงไม่ถึงวันนี้ฮุนเซนมันไม่เคยรักษาคำพูดตกลงเช้าสายมันก็ลืมมันคือตัวอันตรายสำหรับคนไทยแผ่นดินไทยวิธีเดียวจะจบคือกำจัดมันอ่ะใครเห็นด้วยกับพี่เต้ พิมพ์เห็นด้วยเข้ามาเลยจ้า